ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพามาดูเกาะลอยฟ้าที่เป็นไบโอมที่กำลังจะเข้าไทยใหม่นะครับ ซึ่งก็ลอยมันเข้าไทยอยู่นะครับ ซึ่งในเกาะนี้มันจะมีผีเสื้อหรือนก ก็น่าจะประมาณนั้นพวกของเข้าใหม่ก็จะมาอยู่ในไบโอมใหม่นะครับ ซึ่ง เราจะมาสำรวจกันตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับ ซึ่งผมอยากให้เขาเอาเข้าไทยมากเลย ผมรอไม่ไหวแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปสำรวจเกาะกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาลอยขึ้นมาบนเกาะกันเลยโอ้โห รู้สึกว่าจะมีเสียงลมนะ มีเสียงลมด้วย เฮ้ยท่านผู้ชมมีไก่ด้วย ไก่ที่เรากลายพันธุ์อ่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่บนเกาะนี้แล้วอ่ะเฮ้ย อันนี้คืออะไร เอาไก่ร้อง เฮ้ยได้รับบัฟเฉย เฮ้ยมันคืออ๋อมันคือเมฆสีทองนะครับทุกคนเอ้ย อะไรแป๊บๆอ๋อเฮ้ยมีป่าซากุระอยู่ข้างบนเกาะนะครับ แล้วก็ มีผีเสื้อเอ้ย แล้วก็มีนกนะครับบนเกาะเอ้ยร้องด้วยว่ะ เฮ้ยอยากให้มันเข้าไทยอ่ะไม่ไหวแล้วอ๋อนี่ก็ผีเสื้อนะครับตีได้ไหม ตีได้ไหมเนี่ย โอเคมันก็จะเป็นเกาะประมาณนี้เฮ้ยมีแร่อะไรวะ แร่อะไรวะทุกคน ทองแดงนะน่าจะเป็นทองแดง <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ <laughs> แต่ว่าจริงไหมมั่วนะครับท่านผู้ชมทำอะไรนะมั่วเลยเนี่ย ก็มีดอกโอ้ นี่ก็ผีเสื้อสีชมพูคนสีเหลืองอยู่กับดอกกุหลาบนะครับ โอ้บินโอ้เกาะสวยเดี๋ยวเราสร้างบ้านกันบนเกาะไหม รอเข้าไทยเดี๋ยวเราแบบสร้างบ้านบนเกาะอยู่บนเกาะอะไรอย่างนี้เลยมันต้องอยู่พื้นแล้ว อะไรวะ นี่ก็เป็นแร่สแตนเลส <laughs> มั่วตัวหมดโอ้ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ ก็นี่ก็คือเอ้ยมันมีผลไม้ด้วยทุกคนก็คือต้นอะไรก็ไม่รู้อีกเช่นเคยนะครับรอมันเข้าไทยเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้ก็เป็นภาษาจีนนะ ภาษาจีนอะ อะไรไม่รู้เนี่ยภาษาจีนอะท่านผู้ชม ภาษาจีนนะอ่านไม่ออกอะ โอเคเราก็มาดูเกาะต่อไปซึ่งมันมีเมฆด้วยนะ เมฆที่แบบเอ้ยนกก็อยู่บนเมฆได้นะครับแต่ถ้าคนไปเหยียบก็เหยียบไม่ได้นะครับประมาณนั้นนะ นี่ก็มีแร่ต่างๆที่เข้าใหม่มากมายนะครับโอ้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ย นกนี่มันจับยังไงวะ แล้วเราลองจับนกกันดูไหมท่านผู้ชม จับนกกันดูไหม มันมีอะไรให้เข้าใหม่มาจับเปล่าอ่ะทุกคน แต่เราหาดูกันนะ เอานี่จับได้ไหมอ่ะ <laughs> ที่จับปลานี่หว่า มันจะมาจับนกเฉยเลย อันนั้นก็เป็นที่คาดนะครับ มีถังลาวาใหม่ มีวัวรดน้ำเหรอ น่าจะเป็นวัวรดน้ำนะ <laughs> มันไม่น่าใช่ที่จับนกอ่ะ โอ้มีถังอะไรมากมายมีเตาด้วยท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามา ดูเตากันดีกว่านะเดี๋ยวคลิปนี้เราหาที่จับก่อน นี่ก็คงเป็นแร่เนาะมีแร่สายฟ้าด้วย โอ้นี่อะไรอ่ะโอ้ไม่รู้เหมือนกัน เอ้าที่จับนกจับไงอ่ะอ๋อเรื่องอาหารเหรอ เห็ดหรือเปล่า อะไรใหม่ๆเอามาให้หมดนะครับท่านผู้ชม นี่ไงเผื่อนกมันชอบกินพายด้วย อาหารสัตว์ใหม่ๆมีอะไรบ้างอ๋อมีอันนี้ มีนี้ มีนี้ อะไรที่ไม่คุ้นเอามาให้หมด เอ๊บ มา นกไปไหนมาแล้ว นกอยู่ไหนอ๋อนี่ไงนก เฮ้ยตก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  โอเค นี่ไงนก ตามไหม ตามไหม ต้องดูว่านกเขาจะตามอะไรนะ เอานกไปแบบไม่เยอะแยะอะไรดีเลยวะ เฮ้ย กินผลไม้อะไรเอ่ย เอ้ย เอา มันก็มีผลไม้ใหม่แค่นี้นะทุกคน กินอะไรหรอ ก็นี่ไงเห็ด นี่หรอ เออเหลืออันเดียวอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันนี้ อ่ะ เอา กินอะไรอ่ะ โอ้ยเฮ้ยมันตามหรือว่ายังไงกันแน่วะ ไม่ได้ตามนะ ตามแล้วปะ หันหน้ามาดิ ไม่ใช่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ no no way อะไรวะเนี่ย อ๋อทุกผู้ชมผมว่าผมก็คิดว่าผมเอาอันใหม่มาสดเยอะแล้วนะ ทำไมนกไม่สนใจผมเลยอะ หรือเป็นอันนี้วะ เอา ไม่ใช่อีกนกคงไม่กินเนื้อหรอกมั้ง ก็ไม่ใช่นะท่านผู้ชม มันคืออะไรวะ ผมงงอ่ะ อ่านภาษาจีนไม่ออกซะด้วยสิ คืออาหารสัตว์ใช่ไหม มันก็ต้องอยู่ในหมวดหมู่ของนกนกกินข้าวไหมวะกินข้าวปะ เจี๊ยะเจี๊ยะเจี๊ยะกุ๊กกุ๊ก <laughs> อะไรกูเนี่ยไม่นะครับท่านผู้ชม ชมพู่เหมียวเปล่า อันนี้ปะ คืออะไรอ่ะเอ้ยสตอเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้น่าสน แงะ กินนะเปล่า ไม่สนใจเลยนะครับท่านผู้ชม ว่าแบบนกเขากินอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้เลยอ่ะท่านผู้ชม ดอกนี้ก็ให้แล้วนี่ จะลองอีกรอบ เอาไหมเอ่ย ดอกนุ่นดอกนุ่น เอาไหมไม่เอาสักตัว เนี่ยผลไม้นี่มันน่าเป็นของนกมากเลยนะท่านผู้ชม มันสามารถเลี้ยงได้ไหมเฮ้ย ช่วยบอกฉันทีสิ โอ้ย ตีเลย เราจะได้แบบไล่ให้ดู เอาโอ้ยบินหนีอยู่ได้ เราจะลองให้ดูท่านผู้ชม เริ่มจะหมดความอดทนแล้วเด้อ มันจับยังไงวะท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอมันเข้าไทยเราก็ค่อยมาอ่านทีเดียวเนาะมันต้องทำไงเนาะ คือผม <laughs> มั่วไปที่คงเป็น หลายนาทีเลยอะคงไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ ส่วนเกาะก็ค่อนข้างสวยนะครับก็เราก็ มาอยู่เกาะสร้างบ้านบนนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ
Perfect.